สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีน ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi-Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนหลังกัน ก็ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าชีวิตของคุณเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเนาะ หลายๆคนเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่คุณสับสนมากๆเลยนะคะ กับชีวิตว่าจริงๆแล้วอะไรคือสิ่งที่เราต้องการในชีวิต มันเหมือนกับเราเนี่ยไปรับฟังเสียงของคนรอบข้าง เสียงของเพื่อน เสียงของครอบครัว ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันมามีอิทธิพลมากๆเลยอะกับการตัดสินใจกับการมองอนาคตของตัวเองแล้ว มันทำให้คุณมีความไม่มั่นใจอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่เราทำตกลงแล้วคือสิ่งที่ถูกต้องจริงๆหรอนะคะ แต่ถามว่าเวลาที่คุณฟังเสียงของคนอื่นแล้ว คุณรู้สึกแฮปปี้ไหม มันก็ไม่ได้แฮปปี้ มันก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยพยายามที่จะหา balance คุณพยายามที่จะหาจุดกึ่งกลางว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ แล้วในช่วงนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วทำให้คุณเนี่ยได้มีการใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้มีการหลีกตัวเองออกไปจากคนรอบข้าง ได้ฟังแต่เสียงของตัวเอง ไม่ได้ฟังเสียงของคนอื่นเข้ามาแบบมีอิทธิพลกับคุณ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ว่าตกลงแล้วนะคะ คุณอยากที่จะทำยังไงกับชีวิตของตัวเองในเรื่องของความรักต่อไป ซึ่งเรามองว่าการตัดสินใจของคุณเนี่ยมันออกแนวเป็นการตัดสินใจแบบที่ดีกับคุณเองมากกว่า แล้วก็เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณได้ดีมากกว่า เพราะหลายๆคนคุณยังชอบในการทำงาน คุณยังโฟกัสมากๆเลยกับเรื่องของความสำเร็จ ซึ่งการตัดสินใจของคุณเนี่ยเรามองว่ามันเป็นการตัดสินใจที่เรายอมที่จะเปิดใจให้คนอื่นเข้ามาทำความรู้จักกับเรา เรายอมที่จะมีความรักครั้งใหม่นะ แต่จุดสนใจ เมนสนใจของเราทั้งหมดก็ยังเป็นเรื่องของการงานอยู่ดี คือเข้ามาได้แต่ว่าความสนใจทุกอย่างของคุณมันจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ คุณยังไม่ได้คิดว่าอยากที่จะทำงานหนักในเรื่องของความรักมากสักเท่าไหร่ คุณยังรู้สึกว่าอยากที่จะมี passion ในเรื่องของความรัก แต่ว่าก็ไม่ได้อยากที่จะมี passion มากขนาดนั้นนะคะ มันก็เลยเป็น เป็น เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกโล่งใจมากขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ เพราะว่าในที่สุดแล้วคุณก็ตัดสินใจได้เนาะว่าเราต้องการอะไร แล้วเราเองก็รู้สึกว่า เอ่อ ในช่วงนี้เนี่ยมันจะมีคนเก่าๆเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือว่าจะมีการติดต่อกลับเข้ามานะคะ คนเก่าๆที่เราพูดถึงเนี่ยเขาสามารถเป็นเพื่อนเก่าของคุณได้ หรือว่าจะเป็นคนคุยเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าได้หมดเลยอะ คนคนนี้เนี่ยเขาจะเข้ามาวนเวียนในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะเขารู้สึกคิดถึงนึกถึงคุณนะคะ คนที่เราพูดถึงนะคะ เขาสามารถเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์ธนู ชาวลัคนาราศีกุม แล้วก็ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ก่อนที่เขาจะทักคุณมาเนี่ย คนคนนี้เขาคิดหนักมากเลยนะคะ ว่าเอ๊ะจะติดต่อมาดีหรือเปล่า จะทำให้คุณลำบากใจไหม ถ้าเขาติดต่อมา แต่ว่าเขาก็ตัดสินใจว่าติดต่อมาดีกว่า เพราะว่าคิดถึงแล้วก็ยังนึกถึงยังอยากที่จะมีความสัมพันธ์ดีๆกับคุณนะคะ ในใจของเขาอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นทีมเดียวกันกับเขาได้ดี คุณเป็น partner ให้เขาได้ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้คำปรึกษาหรือว่าการให้กำลังใจ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เขาอยากที่ยังเก็บเอาไว้ในชีวิตนะคะ การกลับมาครั้งนี้ของเขาเรามองว่ากลับมาแบบเป็นเพื่อน แต่ก็มีความหวังว่าจะสามารถขยับความสัมพันธ์ไปได้มากกว่านี้ ถ้าคุณยอมเปิดใจให้กับเขา เพราะว่าคนคนนี้เขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่มากๆ แล้วก็มันเหมือนกับเขายังมี special space อะ คือยังมีพื้นที่พิเศษในใจของเขาให้กับคุณนะคะ คุณคือคนคนหนึ่งนะ ที่เขารู้สึกว่าถ้าอยากที่จะสร้างครอบครัว หรือว่าอยากที่จะ settle down กับใครสักคน คุณคือคนคนนั้นนะคะ มันเป็นไพ่ของการที่แบบเขารู้สึกว่าคุณคือคนพิเศษมากๆ แล้วเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาอะ ถ้าตัด factors อื่นๆในชีวิตไปนะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าคุณกับเขาอะน่าจะสามารถสร้างครอบครัว น่าจะสามารถประคับประคองกันและกันในชีวิตได้ คนคนนี้เขาคิดในแง่นี้นะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยเนาะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะที่เราได้ Honor the Masculine นะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะตัดสินใจได้แล้วเนาะว่าอยากที่จะทำยังไงต่อไปกับชีวิตความรักของเรา มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือน breakthrough เหมือนกันนะ คือมันเหมือนกับช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นความสับสน เป็นความรู้สึกที่ เอ๊ะ จะเอายังไงต่อดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอมาวันนึงที่เราสามารถคิดได้ พอมาในวันนึงที่เราสามารถตัดสินใจกับตัวเองได้ว่าเราต้องการอะไรอ่ะ มันทำให้หลายๆอย่างอ่ะ มันคลี่คลายไปเลย มันทำให้คุณโล่งใจมากขึ้น แล้วก็รู้แล้วว่าเป้าหมายอะไรที่เรากำลังมองอยู่ในอนาคตนะคะ Healing Family Issues คนเก่าๆที่กำลังจะกลับมาในชีวิตของคุณเนี่ย คนคนนี้นะคะ เขาอยากที่จะกลับมา ปรับความเข้าใจ อยากที่จะกลับมาแก้ไขสิ่งที่เขาผิดพลาดไปในอดีตนะ เขารู้สึกว่าในอดีตอะ เขาเองก็เคยทำผิดไว้กับคุณ เคยทำไม่ดีไว้กับคุณ แล้วเขาเองก็ได้รับผลจากการกระทำของเขาแล้วนะคะ ทุกวันนี้เขารู้สึกว่าไม่มีใครที่สามารถที่จะดีกับเขาได้เท่ากับคุณ มันก็เลยทำให้เขาอยากที่จะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง Trust ตัวของคุณเนี่ยก็ไม่ได้มีความเชื่อมั่นในเรื่องของความรักมากนักนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักแท้ ความรักที่จะสามารถอยู่ยืนยาวกันได้ คุณค่อนข้างที่จะมีกำแพงกับในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งเรามองว่าก็ไม่ผิด แต่ กำแพงพวกเนี้ยกำลังจะถูกโค่นลง เพราะคุณมีการเปิดใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับคุณเองเข้าใจโลกมากขึ้น เข้าใจถึงปัญหา หรือว่าเข้าใจในการตัดสินใจของคนหลายๆคนในชีวิตของคุณมากขึ้นน่ะ มันก็เลยทำให้คุณมีมุมมองที่มันต่างออกไปจากตัวคุณเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว หรือว่า สอง ปีที่แล้วนะคะ เรื่องของการเชื่อใจอ่ะ มันก็เลยเป็นเรื่องนึงที่เรารู้สึกว่ามัน มันค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะคะ ใน ใน ในความคิดของคุณในตอนนี้ แล้วคนเก่าๆที่กลับเข้ามาในชีวิตของคุณเองก็ดี เขาก็มีการเปลี่ยนตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆ ตอนที่คุณคุยกับเขาอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าการกลับมาในครั้งเนี้ยมันกลับมาแบบเป็นผู้ใหญ่นะคะ มันก็เลย ทำให้เรื่องของการเชื่อใจอ่ะมันง่ายมากขึ้น เพราะมันเปลี่ยนกันไปทั้งสองคนไง ทั้งคุณทั้งเขานะคะ แล้วก็โตกันมากขึ้นด้วย mindset ด้วยอะไรหลายๆอย่างอะ ทุกๆอย่างมันก็เลยดูง่ายมากขึ้นในความสัมพันธ์ตรงนี้ ฮันนีมูนนะคะ ความรักที่ดี ความรักที่มีความหวาน ความรักที่มีความโรแมนติก ช่วงเวลาที่ดีๆอ่ะ คุณกำลังจะได้เจอมันนะ หลังจากที่คุณเจอกับพายุ เจอกับความเสียใจมาในหลายๆครั้งนะคะ ตอนนี้เนี่ยความสุขที่แท้จริงกำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะ สำหรับครึ่งเดือนหลังเนาะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะ กับความสัมพันธ์ของคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สำหรับความสัมพันธ์ของคนที่มีคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ย เรารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์ คือทั้งคุณแล้วก็ทั้งตัวคนคุยของคุณยังมีการอยากที่จะทำความรู้จักคนใหม่ๆอยู่ ยังมีการเปิดออปชันกันทั้งสองฝ่าย มันก็เลยทำให้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าต่อให้เราจะรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่เราชอบมากๆ เรามีการคุยกับเขา เรามีการแชร์เรื่องราวในชีวิต แต่ว่าก็ยังไม่ใช่คนที่เรารู้สึกว่าเราไว้ใจมากที่สุด มันมีหลาย ๆ เรื่องที่เรายังไม่ได้เปิดใจคุยกับเขาตรงๆ เพราะว่าเรายังไม่รู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวอีกฝ่ายมากพอนะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีความคิดหลาย ๆ อย่างเลยนะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ตรงนี้ มันมีความสัมพันธ์หลาย ๆ อย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะ work หรือว่าอาจจะไม่ work ความสัมพันธ์ interaction ของคุณกับเขาอะบางทีมันเหมือนมันดี แต่ว่าบางทีมันก็เหมือนไม่ดี คือตัวของคุณอะที่ผ่านมาเหมือนมีความสับสนมาก ๆ นะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ความสัมพันธ์มันดูเหมือนจะดี มันก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดเลยอะที่ทำให้คุณกลับมานั่งคิดทบทวนกับตัวเองว่า ความสัมพันธ์ตรงนี้ดูท่าทางจะไปต่อไม่ได้ แต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มที่จะหมดหวัง เริ่มที่จะยอมแพ้กับความสัมพันธ์ อีกฝ่ายก็มีการ take action แล้วก็ทำให้คุณคิดว่า เออ ความสัมพันธ์มันน่าจะไปต่อได้ คือเหตุการณ์แบบนี้มันมักจะวนเวียนอยู่เสมอเลยอะ จนทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ จะเอายังไงต่อดีกับความสัมพันธ์ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามอะ ที่คุณคิดถึงว่า เอ๊ะ จะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ มันก็จะเป็นเรื่องแบบนี้ที่วนเวียนเข้ามาในหัวของคุณ ด้วยความที่มันมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีในความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงนี้อ่ะเราเลยรู้สึกว่าตัวของคุณกำลังจะต้องคิดหนักมากๆนะคะ ว่า เอ๊ะ จะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ มันจะมีการชั่งน้ำหนักเกิดขึ้น มันจะมีการตัดสินใจ หรือว่ามันจะมีการที่คุณเนี่ยมีการ take a break คือคุณจะพยายามดึงตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ แล้วก็อยู่กับตัวเองเงียบๆ อยู่กับเพื่อนนะคะ มีการไปปรึกษาคนหลายๆคน เพราะว่าคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณเริ่มที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์ตรงนี้แล้ว แล้วก็ความสัมพันธ์ตรงนี้เริ่มที่จะทำให้ตัวของคุณถลำลึก คุณรู้สึกมากกับความสัมพันธ์ ไม่ว่าเขาจะทำหรือเขาจะพูดอะไรอะ มัน มันมีผลกระทบกับจิตใจของคุณ มีผลกับอารมณ์ของคุณ คุณเริ่มรู้สึกว่าไม่ได้ละ คุณต้องทำอะไรสักอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมัน มันมีความชัดเจนในตัวเองนะคะ ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ควรที่จะไปต่อ หรือว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ควรที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะเดินถอยออกมานะคะ ไอ้ช่วงเวลาที่คุณหายไป ช่วงเวลาที่คุณเนี่ยกลับไปคิดกับตัวเอง เรามองว่าคุณจะได้เจอคำตอบที่คุณต้องการนะ แล้วมันเป็นคำตอบที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่อได้นะคะ เราเชื่อว่าตัวของคุณเองก็รู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันมี potential แล้วก็ มันสามารถไปต่อได้จริงๆ มันมี passion ระหว่างคุณสองคนอยู่ คนคุยของคุณในช่วงที่คุณหายไป เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ มันจะมีการติดต่อมา มันจะมีการที่แบบเขาจะแบบเช็คอินกับคุณเสมอเลยว่า เอ้ย ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีอะไรที่ทำให้คุณสามารถเห็นได้อะนะคะว่าเขาเป็นห่วงคุณหรือว่าเขาไม่ได้คิดอยากที่จะทิ้งคุณออกไปจากชีวิตอะ คือจะมีการที่แบบดึงคุณกลับมาอยู่ตลอดเวลา แล้วมันจะมีการคุยกัน เราเชื่อว่ามันจะมีการคุยกันระหว่างคุณสองคนที่ทำให้คุณเห็นว่า เออ เราสองคนน่ะเหมือนก็ค่อนข้างจริงจังกับความสัมพันธ์ตรงนี้อะนะคะ แล้วก็คุณจะเห็นความจริงใจบางอย่างจากอีกฝ่ายหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกได้ว่า เออ ความสัมพันธ์น่ะมันไปต่อได้จริงๆ แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วมันน่าจะลงทุน ไม่น่าที่จะแบบถอยห่าง น่าจะเดินต่อไป แล้วทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหลังจากที่คุณตัดสินใจได้นะคะ ว่าคุณอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ คนคุยของคุณเขาสามารถเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษ สิงห์ ธนู หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีกุม แล้วก็ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Energy Field Adjustment ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ย มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางด้าน Energy เกิดขึ้น คือมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันดีขึ้น คุณทั้งสองคนต้องรู้ว่าต่างฝ่ายต่างต้องการอะไรในความสัมพันธ์นะคะ ยังอยากที่จะไปต่อด้วยกันไหม หรือว่าอยากที่จะแบบคุยกันเล่นๆเฉยๆ คือไม่คิดอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนกับต้องมีการรู้ใจว่าเราต้องการอะไรกันแน่ในความสัมพันธ์นะคะ Deception คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะดีนะ แต่ก็มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะ มันเหมือนยังมีอะไรที่บังตาคุณอยู่ แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่มันบังตา สิ่งที่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันยังไปไม่ถึงจุดพีคสักทีอ่ะ ก็เป็นเพราะว่าคุณไม่รู้ความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วก็คุณเองก็ไม่มีความมั่นใจในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอีกในความสัมพันธ์ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันมันไปแบบสามก้าวแล้วก็เดินถอยหลังมาอีกแปดก้าวอ่ะ คือมันไม่ได้ไปต่อข้างหน้าสักที เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดจะไปต่อข้างหน้า มันมีความกลัวที่ฉุดรั้งคุณไว้ มันมีความไม่รู้ที่คุณรู้สึกว่าไม่รู้ว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวของเราเองต้องการอะไร ที่เป็นฝ่ายที่แบบฉุดดึงความสัมพันธ์ให้มันไม่สามารถไปต่อข้างหน้าได้ แล้วตัวของคุณเนี่ยต้องมีการที่ไปอยู่คนเดียวนะคะ ต้องมีการ separation คือต้องมีการแยกตัวเองออกมาจาก คนคุยไปใช้สติไปใช้ เวลาอยู่กับตัวเองถามตัวเองว่าเออเราต้องการอะไรกับความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วก็ความสัมพันธ์ตรงนี้มันเอฟเฟกต์ชีวิตเราแค่ไหนคนคนนี้เขาทำให้เรารู้สึกยังไงเวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เขาทำให้เรารู้สึกยังไงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันคือมันเหมือนกับตัวของคุณเนี่ยจะได้ไปถามตัวเองว่าตัวคนคุยของคุณนะคะเขาส่งผลอะไรกับจิตใจของคุณบ้างซึ่งเรามองว่าพอเราได้ไปอยู่กับตัวเองแล้วอ่ะคุณจะได้ค้นพบว่า คนคนนี้เขามีอิทธิพลกับคุณมากกว่าที่คุณคิดเพราะคุณจะคิดถึงเขามากๆเลยอ่ะคุณจะคิดถึงเขาแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าอยากติดต่อยังอยากที่อยากที่จะคุยกับคนคนนี้อยู่นะคะ คุณจะเริ่มนึกถึงเรื่องราวที่ดีๆมันจะมีโมเมนต์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะตัดคนคนนี้ออกไปจากชีวิตคุณยังอยากที่จะมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ Forgiving and learning นะคะความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์นะคุณจะค้นพบได้นะว่ามันไม่มีอะไรที่มันจะดีที่สุดหรือว่าไม่มีอะไรที่มันจะแย่ที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อข้างหน้าได้มันคือการที่คุณทั้งสองคนน่ะต้องพยายามเรียนรู้ในตัวกันและกันแล้วก็ไม่ยอมแพ้ที่จะจับมือกันต่อไปข้างหน้านะคะแล้วเรามองว่าตัวคนคุยของคุณเนี่ยเขาเองก็ไม่ยอมแพ้นะในการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตเวลาที่คุณหายไปในช่วงเวลาของการ separation เนี่ยคนคนนี้เขาจะพยายาม reach out เขาจะมีการพยายามที่จะแบบ ส่งข้อความจะมีการที่แบบมาเช็คคุณเสมอเลยอะว่าคุณโอเคไหมคุณ ทำอะไรอยู่ยุ่งอยู่หรออะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมีการ take action ที่ทำให้คุณรู้สึกได้ว่าเขายังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะเขาไม่ได้คิดที่จะแบบนิ่งหายไปเลย คนคนนี้จะทำให้คุณใจชื้นขึ้นมาในช่วงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่มีความ healthy สูงมากๆเลยนะคะสิ่งที่เราเห็นจากไพ่ในตอนนี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีการให้แล้วก็มีการรับที่เท่าเทียมกันแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณสองคนยังอยากที่จะทำความรู้จักกันวันต่อวันนะคะยังอยากที่จะทำความรู้จักกันต่อไปเรื่อยๆอ่ะไม่ได้มีความรู้สึกอิ่มตัวหรือว่าไม่ได้มีความรู้สึกว่าเรารู้จักกันแบบเต็มที่แล้วเรารู้จักกันทุกแง่มุมแล้วมันมันไม่ได้เป็นความรู้สึกน้ำเต็มแก้วแบบนั้น แล้วคุณทั้งสองคนเนี่ยเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนเป็น partnership ที่ดี คุณสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนกับคุณสองคนมีการแชร์ mindset กันนะคะมีการแชร์ทุกเรื่องราวในชีวิตแล้วก็ คุณเนี่ย มีเป้าหมายร่วมกันด้วยอ่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเป็นความสัมพันธ์แบบที่มันมี connection มันมีความรู้สึกที่ผูกพันกันมากๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าอยากที่จะประคับประคองต่อไป คุณมองเห็น future มองเห็นอนาคตของความสัมพันธ์ตรงนี้ เวลาที่คุณมองไปที่คนรักอ่ะ คุณมองเห็นได้ว่าตัวคนรักของคุณนะคะ เขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณ เขาคือพ่อของลูกแม่ของลูกให้กับคุณได้ แล้วก็คุณมองเห็นความหวังในความสัมพันธ์ตรงนี้ เรามองว่าในช่วง สอง อาทิตย์ตรงตอนนี้นะคะ สอง อาทิตย์ตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคน จะมีความหวังมากๆเลยอะกับความสัมพันธ์ในแง่ของการที่เราสองคนจะสร้างอนาคตไปด้วยกัน หรือว่าในแง่ของการที่คุณสองคนเริ่มคิดในการขยับขยายครอบครัวนะคะ ตอนนี้เรามองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ถ้าคุณยังไม่ได้มีการแต่งงานกัน หรือว่าไม่ได้มีการจดทะเบียนเป็น Official กัน มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนเริ่มที่จะคิดละว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติว่าเราสองคนน่ะคิดอยากที่จะแต่งงานกัน มันจะต้องใช้เงินยังไงบ้าง หรือว่าถ้าเราคิดอยากที่จะมีอนาคตร่วมกัน เราจะต้องจัดการในเรื่องของการเงินยังไง ใครจะเป็นคนคุมในเรื่องของการเงิน หรือว่าในตอนนี้เนี่ยเราอยากที่จะสร้างแบบ asset อยากที่จะสร้างทรัพย์สินไปด้วยกันอย่างเงี้ย มันต้องทำยังไงบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ คือคุณสองคนจะเริ่มมีการปรึกษากันในเรื่องของอนาคตมากขึ้น ในเรื่องของการที่ จะปูทางละว่าถ้าเราอยากที่จะอยู่ด้วยกันไปนานๆ เราจะต้องทำยังไงให้อนาคตของเรามีความมั่นคงนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าเหมือนต่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอะมันมีการให้แล้วก็มีการรับที่เท่าเทียมกัน แต่ในเรื่องของความรู้ในเรื่องของการ เอ่อ จัดการอย่างเงี้ย มันเหมือนคุณสองคนก็มีความต่างกันพอสมควร ตัวของคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องของการ plan หรือว่ามีความรู้ในเรื่องของการเงินมากกว่าคนรักของคุณ มันก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มองไปในอนาคตมากกว่า เป็นคุณมากกว่าที่จะเป็นคนที่แบบ เอ้ย คอยลีดความสัมพันธ์ว่าเราจะต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่นะ ถ้าสมมติเรายังอยากที่จะมีอนาคตร่วมกัน หรือว่าคือคุณจะเป็นคนที่คอยชักจูง คอยชัก ชักโยงคนรักของคนอะ ให้คนรักของคุณเนี่ยเขามองไปข้างหน้ามากขึ้นนะคะ ส่วนคนที่ มีการแต่งงานกันแล้ว ทำทุกอย่างเป็น Official แล้ว เรารู้สึกว่าในช่วงสองอาทิตย์เนี้ยมันค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยอะที่คุณสองคนนะคะ จะมีข่าวดีนะ เป็นข่าวดีในแง่ของการขยับขยายครอบครัว ข่าวดีของการมีน้องอะ อืม มันเป็นข่าวดีตรงเนี้ยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ที่เราเห็นเนาะ หลายๆคนเนี่ย ถ้าคุณตอนเนี้ยมี มีความฝันนะคะ ความฝันที่ออกแนวเหมือนกับ สื่อได้ว่าจะมีน้องอะเรารู้สึกว่ามีโอกาสสูงมากๆเลยว่าความฝันของคุณจะเป็นความจริงนะ เนี่ยดูสิ มีไพ่หลายใบเลยอะที่บอกเรานะคะว่ามีโอกาสสูงเลยนะว่าในช่วงเนี้ยคุณมีโอกาสสูงที่จะได้ยินข่าวดีนะคะว่าจะมีน้องเกิดขึ้น หรือถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่มีน้องนะคะ เรารู้สึกว่าสิ่งที่คุณกับคนรักกำลังทำร่วมกันน่ะมันกำลังจะบลูมมากๆ มันกำลังจะเป็นทิศทางโอกาสในเรื่องของการเงินหรือว่าการสร้างแบบผลงอกเงยที่ดีมากๆ เพราะมันคือการขยับขยาย บางคนระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมีการแบบเอ่อลงทุนทำธุรกิจด้วยกัน ซึ่งมันสามารถเป็นเป็นลูกของคุณสองคนได้ใช่ไหม ก็เป็นช่วงเวลาเหมือนกันนะคะที่ตัวธุรกิจที่คุณมีกับคนรักมันจะขยับขยายดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เป็นในแง่นั้นได้นะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าไพ่มีอะไรที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Beauty เรารู้สึกว่าตัวคนรักของคุณเขารู้สึกนะว่าคุณเนี่ยยิ่งคบกันก็ยิ่งดูดี ดูสวยดูหล่อมากขึ้นนะคะ ต่อให้คุณสองคนจะคบกันมานาน แต่ว่าคุณก็ไม่ใช่คนปล่อยตัว คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะทำตัวเองอะให้ดูดีอยู่เสมอ ทำให้คนรักของคุณเนี่ยเขาเหมือนตกหลุมรักคุณตลอดเวลานะคะ คุณค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆเลยนะ เรารู้สึกว่าต่อให้คุณมีคนรักแล้วอะก็มีใครหลายๆคนที่ยังแอบชอบคุณอยู่ แต่ว่าไม่สามารถที่จะ take action หรือว่าไม่สามารถที่จะเข้ามาหาคุณได้ เพราะว่าคุณก็มีการประกาศหรือว่าทำให้คนรับรู้ทั่วกันอะว่าคุณมีคนรักแล้วไม่ได้สนใจคนอื่นนะคะ Past life relationship เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์แบบที่คุณมี connection กันมาตั้งแต่ในอดีตชาตินะคะ คุณสองคนเป็นคู่ soulmate นะคะ เป็นคู่แท้ที่เหมือนมีความผูกพันกันมา มันก็เลยต้องมาเจอกันในชาตินี้ แล้วก็มาสานต่อในเรื่องที่เราเอ่อค้างคาเอาไว้เนาะในอดีตชาตินะคะ Codependency ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่คุณสองคนเสพติดกันมากๆเลยอะคุณไม่สามารถขาดกันได้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบที่คุณรู้สึกดีแค่มีเขาอะอยู่ในสายตาของคุณ แค่ให้รู้ว่าคนรักของคุณทำอะไรอยู่ คุณก็รู้สึกว่าสบายใจแล้วอะมันเป็นความสัมพันธ์แบบนั้น แล้วคนรักของคุณเขาก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน คุณสองคนรู้สึกว่าขาดกันไม่ได้นะคะ มันเป็นมันมี connection บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น ซึ่งเราก็มองว่ามันเป็นเอ่อ connection ที่มาจากในอดีตชาติเนี่ยแหละ ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกผูกพัน มีความรู้สึกอยากที่จะอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะคะ Very soon นะคะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณต้องการในอนาคตจะเป็นยังไง ไพ่บอกเรานะว่าคุณกำลังจะได้สิ่งสิ่งที่คุณต้องการนะ เอ่อ ในเรื่องของการมีน้องเองก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยดูสิ ไพ่เข้ามาบอกหลายใบมากๆเลยอะ เรารู้สึกว่ามีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะ ว่ามีโอกาสสูงที่จะมีน้องนะในช่วงเนี้ย อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับครึ่งเดือนหลังนะคะ ยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันจะตรงเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ อยากให้ฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel Bobbi's Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ